ตัวนี้เป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ไร้สาย ของยี่ห้อ Masaru นะคะ ตัวนี้กำลังไฟจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย วัตต์ ใบมีดจะเป็นแบบสองคมทั้งสองด้านเลยนะคะ ความยาวของตัวใบมีดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว ทำจากเหล็ก เอส เค ห้า นะคะ ทนทานต่อการสึกหรอ ทำให้ใช้งานได้ยาวนาน สามารถตัดแบบระนาบ แบบวงกลม หรือว่าแบบนอนก็ได้เลยนะคะ ตัวนี้ตัดกิ่งไม้ได้ใหญ่ถึง สิบแปด มิลเลยนะคะ เท่านิ้วก้อยเนี่ยตัดได้สบายๆเลย ตัวมอเตอร์ก็จะเป็นแบบ brushless นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบามากๆ ผู้หญิงก็ใช้ได้สบายๆเลยนะคะ มีปุ่ม safety ให้ทั้งสองด้าน จะจับด้วยมือซ้ายมือขวาก็ไม่มีปัญหา เวลาจะใช้งานจะต้องกดปุ่มสตาร์ทและปุ่ม safety พร้อมกัน เพิ่มความปลอดภัยไม่ต้องกลัวการสตาร์ทผิดพลาดนะคะ อุปกรณ์ที่มีมาในกล่องก็จะมีตัวเครื่องพร้อมมือจับ แบตเตอรี่ลิเธียมสองก้อน ที่ชาร์จ ไขควง แว่นตา ถุงมือ คู่มือพร้อมใบรับประกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบใบเลื่อยสองด้านนะคะ เดี๋ยวเราไปลองตัดกิ่งไม้กันดูนะคะ หลังจากที่ใช้งานแล้วนะคะ ตัดกิ่งไม้ได้สบายๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้ได้เลยนะคะ